หั่นเป็นแว่นบางๆ แก้ปวดแก้เมื่อย คลายเส้น คลายเอ็น ไปปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ
สมุนไพร
ในป่าค่ะ เยอะมากเลย ดูดูดู
โอ้หลายคักอีหลีนะครับโอ้ยเบิง <laughs> งามงาม
ลูกเล็กๆเขาก็เยอะค่ะ
เขาเอิ้นอีหยังไงอีหล่ะ
บัวบกป่า หรือบัวบกโขดค่ะ
นี่เลยนะครับ อยู่ในป่าเลยที่ให้อีหลาขุดจึกอือ
มาค่ะ มาดูหัวของมันค่ะ นี่ค่ะอยู่ใต้ดินค่ะ
ไอ้
นี่ค่ะ อุ้ยหัวใหญ่ด้วยค่ะ
อู้หู
นี่ หัวใหญ่ด้วยอุ้ย
อุ้ยหักอีก
หักเลย
อุ้ยเบิง
อุ้ยหักเลยค่ะ นี่
เบิ่งไอ้หัวขึ้นมา
นี่นี่หัวเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ผูล่ะโอ้ยหัวเบิ่ม
นี่ นี่นี่ที่เขาต่อเมื่อกี้โดนค่ะ
อู้
นี่เขาจะเป็นอย่างนี้
แล้วหัวนั่นน่ะเบิ่งดู
หัวนี้จะไม่ค่อยใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวจะ
อู้เบิ่งนะ
เอามาให้ดูโอ้น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ยเธอ ตอเปาะเลย
น่ารักอุ้ยติดกันมันมีสองสองหัวหรือเปล่าเนี่ย
งามมากเลยนะครับ แล้ว
ติดกัน
แล้ว เบิ้งหัวนี่ดูเบิ้งหัวนี่เบิ้งหัวนี่เบิ้งหัวนี่งัดขึ้นมาเลย
ไหนคะ ไหนคะ ตรงนี้เหรอ
จกขึ้นมาเลย
นี่ใช่ไหมอึบอึบโอ้อันนี้น่ารักเท่ากันเลย
เออ โม
นี่ หัวเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นไม้ประดับได้อย่างสวยเลยค่ะ
อืมสวยงามมากนะครับ อยู่ในป่าเนี่ยโอ้โหยงามคักใบหัวโบบกป่าหรือว่าบ้านเฮาตั้งแต่เก่าก็สิเอิ้นต้นหมาน้อยนะครับ ถ้าเฮาเอาไปย่องกับน้ำจังซี่แล้วก็ปล่อยไว้จากชั่วโมงหนึงนี่ มันสิจับเป็นโตนะครับ เขาก็เลยเอิ้นโตหมาน้อยนะ
หัวบวบกป่ามีดีคือ
เอาหัวไปปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด
หั่นเป็นแว่นบางๆ สักสองหัวนำไปดองเหล้าขาวหนึ่งขวด ปล่อยไว้ 1-2 วัน
กินแรงละเป็ก
แก้ปวดแก้เมื่อย คลายเส้น คลายเอ็น
เหมาะอิลิสำหรับคนที่ใส่แรงงานหรือว่าชาวไฮ่ชาวนาบ้านเฮาทั่วไป <laughs> บ่เสียหายนะครับสำหรับคนบ้านเฮาถ้าหาได้ก็ลองขุดไปดองเบิ้งนะครับ อันนี้มันดีอีหลีหรือสิขุดไปปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยงามมากนะครับ เพราะว่าถ้าดอกมันออกมานี่สวยอีหลีสีออกเหลืองๆนะครับ ขุดได้ยังอีหละ
ได้แล้วค่ะ
ใส่งัดเบิ้ง
นี่หัวใหญ
ปูล่ะ บุ้มมา
่
<laughs> วนเนี่ยมันสวยงามอีหลีนะครับ เอาไปใส่กระถางนี่ มันสิสวยมาก
แล้วก็ โรยด้วยหินสวยงามรอบๆค่ะ รอบกระถางสวยมากค่ะ
นี่
โชว์หัวเขา
แมนครับ
จะเอาไปดองเป็นสมุนไพร และไปปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ
ไปกลับบ้าน